สื่อเอเชียยกขึ้นหิ้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับล่าสุดโคตรโหดตีข่าวกวาดแชมป์ทุกรายการในประเทศไทยลงแข่งปีนี้5รายการกวาดไป3เหลืออีก1เป็น4ขณะที่มาซาทาดะอิชิอิซุ่มดูฟอร์มนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเมืองทองบุรีรัมย์และนิชิกายะดูเสริมทัพนักเตะทีมชาติไทยU23 ส่วนชาติอาเซียนเอาจริงแล้วล่าสุด M League ผุดโปรเจกต์ครับสะเทือนอาเซียนโควต้านักเตะต่างชาติมากที่สุด15คนต่อทีมโอ้โหบ้าไปแล้วทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับล่าสุดเลยเนี่ยก็นัดชิงชนะเลิศ FA ครับเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยครับว่ามาซาทาดะอิชิอิแล้วก็ทาคายุกินิชิกายะนะครับสองกุนซือทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และ U23 เนี่ยก็เข้ามาชมเกมนี้ด้วยนะครับก็คงจะมาสอดส่องฟอร์มของนักเตะที่จะเรียกเข้าไปในทีมชาตินั่นเองนะครับแน่นอนล่ะครับทางด้านของเฮดโค้ชใหญ่ทีมชาติไทยเนี่ยก็มีรายชื่ออยู่ในมืออยู่แล้วอ่ะซึ่งเกมนี้เนี่ยน่าที่จะได้เห็นนักเตะอย่างสุประชัยใจเด็ดและปรเมศย์อาจวิไลอ่ะหลักๆนะครับว่าใครจะเหมาะสมในการยืนตัวรุกนะครับขณะที่กรวิทย์ทัศาอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เห็นด้วยก็มาจากทั้งสองทีมเนี่ยพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นคณะคำยกนะฮะแล้วก็ยังมีนะครับกองหลังอย่างทรงวุฒิไข้ครวนนะครับแล้วก็ศศลักษณ์ไหประโคนนี่ไม่ได้เล่นนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่เฮดโค้ชทั้งสองท่านเนี่ยได้เข้ามาดูแต่ว่ามันก็มีจังหวะผิดพลาดบ้างนะของตัวทีมชาติเนี่ยชนิดที่ว่าก็ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับของเมืองทองแต่ถ้าจะหากว่าดูฟอร์มกองหน้าจะว่าไปแล้วปรเมศย์อาจวิไลนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในจังหวะทำประตูแต่ว่าโอเคมันก็จะมีบางจังหวะที่น่าจะตัดสินใจที่จะสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เหมือนกันนะครับอยู่ในเกมแต่หลังเกมการแข่งขันนะครับสื่อต่างประเทศหลายๆสำนักเนี่ยก็เอาไปตีข่าวกันแหละครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือความยิ่งใหญ่ความโหดความดุของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคือเล่นมากี่รายการก็จะกวาดแชมป์ไปเสียทุกหมดทุกรายการเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็บอกว่านี่คือเบอร์หนึ่งของสโมสรจากไทยนะหรือว่า Southeast Asia ในฤดูกาลนี้ก็คือแบบอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยตอนนี้บุรีรัมย์5ทัวร์นาเมนต์กวาดไป3แชมป์แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแชมป์ในไทยเนี่ยก็กวาดมาทุกแชมป์แล้วก็รวมไปถึงอาเซียนด้วยแต่ว่าโอเคถ้าเป็นในระดับเอเชียหรือว่า ACL เนี่ยก็ทะลุเข้ารอบ8ไปได้นั่นเองนะครับก็นี่แหละครับสื่อหลายสำนักก็ตีข่าวว่านี่คือสุดยอดทีมแล้วก็ loading อีกหนึ่งรายการไทยลีกได้แล้ว นะครับโชปี้ได้แล้ว FA คัพได้แล้วแล้วก็เหลือบอลถ้วยเนี่ยแหละครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าความยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วคุณเนวินเนี่ยหลังเกมก็พูดไว้เลยนะครับว่าแชมป์ที่3ตามเป้าหมายขอบคุณแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน31พคไปล่าแชมป์ที่4ปีนี้จะฉลอง4แชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโว้ยโอ้โห คือต้องบอกว่าบุรีรัมย์เขาพูดแล้วเขาทำได้ไงมันก็ดูไม่เคอะเขินมากบางทีพูดเยอะแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันก็นะนึกออกไหม เขาก็บอกว่ากูแชมป์ช้างแชมป์กูแชมป์ช้างเอฟเอคัพนี่คุณเนวินว่างี้ก็โพสต์นะครับในเพจของลุงเนวินเนี่ยแล้วก่อนเกมจะบอกว่าสิ่งที่คุณเนวินเขาพูดเขาก็บอกว่าบุรีรัมย์ยอมรับว่าเมืองทองเป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของไทยลีกอันนี้คือก่อนเกมนะที่เขาพูดเนี่ยแล้วก็ออกมาตามนั้นน่ะเขาบอกเขาเคารพอดีตแชมป์ไทยลีกแต่วันนี้มันต้องจบด้วยการนำแชมป์ช้าง FA คัพกับช้างอารีนานะครับถ้วยแชมป์ช้าง FA คัพจะมีคุณค่าสูงสุดเมื่ออยู่ในที่ที่ควรอยู่เมื่ออยู่ในมือของผู้ที่เหมาะสมเป็นผู้ถือผู้ชูในฐานะแชมป์ไม่มีทีมไหนจะเหมาะกับถ้วยช้างนะครับ FA คัพมากเท่ากับช้างอารีนาแล้วไม่มีทีมไหนที่จะเหมาะสมเป็นผู้ชูและอุ้มถ้วยใบนี้เท่าทีมบุรีรัมย์แล้ววันนี้ไม่มีแฟนทีมไหนจะแย่งถ้วยใบนี้ไปจากบุรีรัมย์ได้โอ้โหพูดเหมือนแบบแข่งเสร็จแล้วอะนะไอตอนที่พูดเนี่ยนะฮะเพราะพวกเราจะสู้กันสุดชีวิตสู้สุดหัวใจนำถ้วยช้างนะครับกลับบ้านให้ได้ตามเป้าหมาย4แชมป์นั่นเองนะครับคือก็ต้องบอกนะว่าไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนมันก็ต้องสู้ล้าแค่ไหนมันก็ต้องทนนะครับและมันยังมีความกระหายอยู่ตลอดทุกถ้วยทุกรายการอันนี้เป็นสิ่งที่โคตรโหดโคตรยากเลยนะไม่ง่ายนะครับอ่ะนี่ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ในทางรองแชมป์กันบ้างดีกว่านะครับเมืองทองเนี่ยได้รองแชมป์ FA นะแต่ว่าซีซั่นหน้าจะไม่มีจีโน่เรตติเอรี่แล้วนะครับกุนซือของเมืองทองยูไนเต็ดก็จะเปลี่ยนเป็นโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับเข้ามาคุมทีมเมืองทองแทนซีซั่นหน้าซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วจีโน่ก็ทำได้ดีมากๆนะครับแต่นั่นแหละครับต้องบอกว่าจีโน่อยากกลับตั้งแต่ ช่วงตอนที่แพ้6นัดติดแล้วแต่ว่ามันยังกลับไม่ได้ไงนะฮะยังมีสัญญาอยู่แล้วเมืองทองก็ใช่ว่าจะสามารถปลดใครก็ปลดได้ไม่มีตังค์ชดเชยอีกมันก็จะเหนื่อยนะครับแต่ล่าสุดครับเมืองทองเปลี่ยนโค้ชนะครับหลังจากจบเกมในการที่ไม่ได้แชมป์ FA ครับเนี่ยก็เป็นพี่อ้นนะครับตัวตายตัวแทนอยู่แล้วนะคือเนี่ยฮะคอมเมนต์แฟนบอลก็บอกว่าเสียดายจริงๆแล้วจีโน่ทำได้ดีนะก็ไม่น่าปลดนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นความต้องการของเจ้าตัวด้วยนะครับเหมาะเลยครับนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่า ก็อยากรู้นะว่าเปลี่ยนทำไม เนี่ยก็มีคนมาให้คำตอบนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วฟอร์มก็กำลังดีๆเลยนะเสียดายนะครับบอลมีทรงกับนักเตะมีต่างชาติมาช่วยน่าจะโอเคกว่านี้แต่ตอนนี้ squad ทีมมันเล็กไงนะครับท่านนี้รู้จริงก็บอกว่าตามข่าวลือคือเมียอยากกลับยุโรปเมืองทองก็เหมือนอยากปลดตั้งแต่ช่วงแพ้ติดๆแต่ไม่กล้าฉีกสัญญาเลยให้คุมทีมจนหมดสัญญาไปเองนั่นเองนะฮะและจีโน่เขาไม่อยากต่อแล้วเขาอยากกลับแล้วด้วยนะครับหรือหลายๆท่านก็บอกว่าปั้นเด็กแน่ๆถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยกลัวเหตุการณ์มันจะเดจาวูหรือเปล่าเหมือนตอนท่าเรือเนี่ย นะฮะ Man U เมืองไทยนั่นไงโดนแล้วนะครับเสียดายจีโน่น่าสงสารน่าจะให้สารงานต่อนะครับก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็วิธีการของแต่ละสโมสรแล้วกันว่าอันไหนดีที่สุดนั่นเองนะครับในขณะที่ทำเนียบแชมป์เนี่ย FA Cup เนี่ยถ้าพูดกันตรงนี้เลยเนี่ยเมืองทองไม่เคยได้แชมป์ FA Cup นะฮะส่วนบุรีรัมย์เนี่ย7สมัย เชียงราย3สมัยนะครับแล้วก็เป็นทีมอื่นๆคละคละกันไปราชประชาราชวิถีนะครับรวมไปถึงโควต้า อาเซียนแล้วก็ ACL เนี่ยใครได้กันบ้างนะครับตรงนี้ก็คือถ้าแชมป์เนี่ยไป AFC Champions League Elite แล้วก็ Play-off นะครับรอบ Play-off แชมป์เป็นบุรีรัมย์ไปรอบลีกเลยนะครับแล้วก็แบงคอกเนี่ยไป Play-off ก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าเพลี่ยงพล้ำก็จะตกไปอยู่ใน AFC Champions League 2 นะครับ ACL 2แล้วก็รออยู่แล้วก็คือ BG United นะครับไปรอในรอบแบ่งกลุ่มอยู่แล้วก็ต้องดูว่าแบงคอกจะไปถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็กได้แล้วก็ยังมีราชบุรีลุ้นโควต้าพิเศษหากเกาหลีเหนือไม่ผ่าน club licensing นะครับแล้วก็ยังมี AFC Challenge ยังมี AFC ลีกหญิงนะครับอัน2อันนั้นก็ว่ากันไปนะส่วนรายการอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพที่เพิ่มทีมมาเป็น14ทีมเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาดูว่าใครจะได้โควต้าทีมที่3เพราะตอนนี้คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฐานะแชมป์ได้ไป1นะครับ BG ปทุมในฐานะแชมป์ลีกครับก็ได้ไปอีก1ส่วนอีกทีมเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะอยู่ในอันดับตารางคะแนนนะเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบแข่งขันกันสูงหน่อยไงอย่างนั้นนี่ไม่มีแข่งขันกันเลยมันก็อาจจะเงียบๆกร่อยๆกันได้นะครับเรามาปิดท้ายกันที่โควต้านักบอลต่างชาติของลีกมาเลเซียกันบ้างดีกว่านะครับคือบ้านเราเนี่ยปรับเป็นโควต้า7แล้วว่าเยอะแล้วนะก็คือ3นะครับหรือ5+2อะไรอย่างเงี้ยนะครับ5แล้วก็2ต้องมีโควต้าต่างชาติเอเชียรวมกันไปเลยนะครับใครก็ได้แต่ว่ามาเลเนี่ยต้องบอกครับว่าลงทะเบียนสูงสุด15คนนะคือต้องบอกว่าโควต้านักเตะต่างชาติเนี่ยมาแบบเต็มอะเอาจริง นะฮะได้ประกาศอย่างเป็นทางการตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ละสโมสรที่เข้าร่วมก็จะได้รับอนุญาตลงทะเบียนสูงสุด15คนแต่เงื่อนไขในการลงสนามมันก็มีคือถ้าลงทั้งหมดเลยก็แย่ไงนะครับเขาบอกว่าสามารถลงในวันแข่งขันเนี่ย9คนนะไม่ใช่ทั้งหมด15 15นี่อาจจะรวยแล้วมาเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับแต่ลงสนามพร้อมกันเนี่ย ได้7คนเท่านั้นนะครับคือต่างชาติ4เน็ตนะเอเชียอีก1เป็น5ใช่ไหมแล้วก็อาเซียนอีก2คนนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายๆชาติในอาเซียนเนี่ยปรับมาสู้นะปรับมาลุยกันเวลาไปบอลถ้วยเอเชียเนี่ยเขามีการปรับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอดูทิศทางของบอลไทยแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ